ส่งไปห้อง
สบายดีพี่น้องปลองปลายเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอนเด้อ สบายดียามแลงพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่ตลาดแลงเซโนเนาะ ตลาด เขาเรียกว่าตลาดอิหยัง ตลาดของสด ของสดของแห้ง
เออที่ผมเปิดอะไร
ของสดของแห้งตลาดของกินบ้านๆนี่แหละเนาะตลาดของกิน ลาวๆว่าซั่นซะของตลาดลาวพี่น้องเอ้ยคือของกินลาวๆหั่นแหละ มื้อนี้ก็ สิพาพี่น้องมาเลาะ ซื้อ ของเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย
ไปดิพี่น้องเปิดสกุลคนเนาะ ปิดปากได้บ่เนี่ย
มาซื้อตลาดเอ้ยเอามาซื้อตลาดว่าซั่น
มาซื้อตลาดซื้อได้ตลาด
คือสิเงินหลายกระดอกกระเดี่ยแท้ สิมาซื้อหมากไม้พี่น้องเอ้ยผลไม้เก้าอย่างเนาะ สิไปเฮ็ด สิไปเฮ็ดอิหยังเกาะ
เติมด้วย
บูชารับโชคพี่น้องเอ้ยบูชารับโชคปีใหม่เนาะ รับโชคได้บ่แม่นเสริมดวงสิไปรับดวงรับโชค เนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยมันสิถูกสิแพงกันได้หมากไม้เก้าอย่างผลไม้เก้าอย่าง มันสิมีพี่สังแหน่จะว่าเขาเฮ็ดจัดไว้เรียบร้อยแล้วบ่จักเนาะ ตลาดมื้อนี้คนคือสิบ่หลายเบิ่งมันเสียงห้างแหน่ได้บุ เอ้อเลี้ยวเข้าไปน่ะคือบ่อยากมีฮอดคน
แต่ว่าบ่หลายคือเก่า
ไปย่าง มีอยู่เงินน่ะ
เงิน ว่าแต่ให้ขานั่นเด้
ฮะก็ให้เจ้าไปห้าหมื่นน่ะเด้ซะเบิดแล้ว
นี่ห้าหมื่นนะจ๊ะ
เอาเงินให้ห้าหมื่นไปซื้อน้ำอารมณ์น่ะ ห้าหมื่นกีบ
เสือโห
ห้าหมื่นกีบได้พี่น้องเอ้ยเอาไว้อยู่ทงเสื้อพู
หาหมื่น นี่อยู่
ฮะ
เมื่อวานก็คอยโจกจะบริโจก หูก็บ่จักเพื่อน
ใช้ปีโหลดฮะน่ะ
ไหน
สองพันสิบเก้าสองพันยี่สิบกว่าการเต็มนี้ ปีโหลด
นักใหม่ๆมาแต่สวนเดียวนี้ คือได เอาแล้วมาแต่ใส่หน่อยๆ เอาบ่ละสามพักหาพันเหลือเอา
ปักเซใช่
ฮะ
นี่ปักเซนะ
มะลีข่อยนี่นะปลูกเองเซโน่นี่แหละปากเซมาแต่ไส
อืม มักซารีเซโนมันมักซารีปากเซ
เออเซโน่เซโน่เฮานี่แหละ
อยากบ่ไร
สลีหวานบ่มันสลีข้าวเหนียวเออสลีหวานสลีแดง
ขายอะไรเนี่ย
กองสิบพันสามพักหาพันเลือกเอาโลด
เออ
สองสี่หกเจ็ด เจ็ดหมากสิบพัน
กี่นั่นเนาะ ไม่ได้ว่า
จะสิเอาเลยบ่
แล้วค่ะออกมาแม่
เดี๋ยวออกมาก่อนไปเท่า
แล้วได้พักงานเฮ็ดเวียก
ออกมาก่อนเด้อแม่เฒ่าเด้อ สิไปเลาะก่อนบ่
ไปเลาะก่อนพี่น้อง
ฝนสิตกห่ำแล้วมื้อนี้
สั่งใหม่ต่างหาก
ฝนสิตกลัดทางแล้วมื้อนี้นั่งรถจักรมาซ้ำ
เออขบวนเขาขยงเขาขยงหมกใหม่
ฮะ
ขยงหมกใหม่บ่
เออเขาเจ้าเอาแมวมาเงี้ยวมาขายแหละ <coughs>
มากน้อยเราเลย
หึ อืม
หวานดิ มากยาง มีสามมือเอาอยู่กกมันผม
มันมีตัวหวานจะมีตัวส้มตัวนี้ ในตัวหวาน ในตัวหวานอยู่ในถุงตัวนี้
ทงได้นี่น่ะ
ถุงห้าพันเบิดเป็นตัวส้มตัวส้มอันนี้ในตัวหวานเดี๋ยวยังหาถุงเนี่ย
บ่
ห้าพันเบิดนี่
เออ
มีแต่มัดห้าพันเบิด
บางอย่างก็หาบ่
อ่าฮะสามถุงสิบก็ขายหมักยางมาขายเท่าทินนี่
มา
สามถุงสิบขาย
ออกมาก่อน ยังเด้ ดอกกระเจียวสักอ่อนซะเนาะ ไข่มดแดงนะเรา คือสวยๆค่ะเนาะ
อืม ก็ได้ใส่น้ำนะพันนะก็มันมันโตเป็นนะอยากได้โตเป็นก็เลือกเอาเลย
เฮ็ดอยู่พี่นั่นหลาย คือตลาดนั่นนะหาจับได้ ผักขะแยงที่มีผักขะแยงเนาะ
นี่เด้
ผักขะแยงกองอะไรผักขะแยงนะ ฮะ
สองพันบ่แม่เฒ่า
กองเท่าไหร่
กล่องสองพันเด้อ
อืม กองนั้น เหนียวกองก็ได้ โอ้ยหาชอบไปยังมันเน่านี่แนวก็งาม ฮะ เออไม่เจอ อ้อนไข่มดแดงอยู่นะ
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบนั่นก็ได้
เออเนี่ยเขาอยากไปหามันอ่อนๆ
อะไร แม่ค้าขายหอยแครงพู้นนะ
ใช่
ทางหลังพู้น
มันเป็นเลย
ปิ่นตัวแตกออกไปนะ
สัมปลากินคนแหละ
<laughs> โอ้ยปลาดิเนาะ
น่ะบ่กล้ากินแล้วอะ
อีพ่ออีแม่ปลา
ใหญ่อะดิเนาะ
อืม
ปลายังละ
ไข่เต็มท้อง
ที่ได้อื่นปลายัง เขาบ่อยู่บ่
ไปถอยออกมา
มันก็เหมาะมีเลยเนาะ หน่อไม้ไผ่เป็นยามมันเลยเรา หน่อไม้ไผ่คือหยอดใหญ่ สุกยังวะ ใส่แมว
แล่นหั้นนะพี่น้องเอ้ยหลายอีหลี
ยามมันบ่
อืม จักเขาเจ้าเอามาแต่ไส
ไปเบิ่งเฮ็ดกันเนาะ เออ
อืม ผักบ่ผักบ่น้อย
เฮ็ดอันนี้จะได้แกงใหม่เลยดอน ทงเท่าไรนี่นะ หกพัน โอ้ยอะ บ่แม่นห้าพันสิ
จะพังได้ละซื้อห้าพันห้า
ฮะ
ต่อไปก็จะไปหาผลไม้ไปเลยพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งผลไม้เก้าอย่าง เอาไปเฮ็ดแนวใดกินก่อน
แกง
เพื่อไปน้อยไปดีแท้
แกงใส่หน่อไม้ แซ่บ ไม่ได้ของใหม่เขาอยู่
หึ
อันนี้ตัวใหญ่อันนี้ตัวน้อย
เจ้าแนวใด ชุดเท่าไรนั่นน่ะ
มีสูตรเจ็ดสิบห้ากับหกสิบโตมีมะพร้าวและเจ็ดสิบห้าพันโตบ่มีมะพร้าวและหก
มาไม่นิ่มนิ่ม
ตัวได้หกสิบนะ ขึ้นราคาเลยเนาะ
บ่ ก็นั่นคือว่าหาสิ
อืม
บ่แม่นค่ะ
มันก็ขึ้นดูเขาขายจะได้มาแบบ
ซีมได้ไหมนาง
น้อยสุดแหละหกสิบค่ะ
ตัวหน้าหกสิบบ่นะ
แล้วแล้ว
มานอนพี่แล้วมาให้นอนบ่
หกสิบกับเจ็ดสิบห้า
แม่
อันเดียวนี่เนาะหกสิบเนาะ
แม่
เออ หกสิบพัน ตอนนั้นเจ็ดสิบห้าหกสิบก็สิประมาณ ร้อยกว่าบาทพี่น้องเอ้ย
เอากระดาษใส่ เอาต้องเอาห่อ เอ๊ะเจ้าเลือกเลยนี่ไฟห่อใหม่ให้เจ้าก็ได้ ไฟมีอยู่เครื่องห่อ โลหนึ่งสาวพันโลรวม มักนัดค่ะข่อยกระขายสิบห้าพันแหละ มากล้วยกระวีเจ็ดพันแหละ
ใช่บ่อะไร
มันไม่เก้าอย่างบ่ หอดอยู่บ่เก้า
นับโลดเลย เขาจะเอาหมากมงคลใส่
แม่ใช่บ่
บ่มีหมากเกี้ยงบ่มีหมากละมุด บ่ได้ใส่ยักเทื่อ
มงคลเพิ่นนะ
หมากไม้มงคล เราแห่งฮู้ดีกว่าเจ้าหลายๆเอ้ยคนขายน่ะ
แม่นความลาว
เจ้าอาจสิเอามาเกี้ยงผู้ไปใส่นี่เขาเบิ่งคักเลย
ปล่อยนะเขาหักส่งหักใส่เขาก็บ่อยากให้ใส่คันว่าไปแก่บ้านแก่หยังเฮาว่าเออ
หับโชคได้นี่
กินนั่นอันนี้แล้วให้มันดีมันหายแล้วก็จังเอา
เห็นบ่ป้าอันนี้ไปหับโชคได้
เออก็นั่นแหละเฮาจังว่า กันหมู่ว่าบะว่าให้วิทย์นี่วิทย์ชินเลยเออเอามาเกี้ยงไป เอาละลายลง
เออ
ให้มันวิทย์ไวๆ
เออแนวนั้นเนาะเฮาเราบ่ฮู้ โลเนี่ย
บ่ บ่เคยเอาแต่นี่บ่ หรือว่าสิลองอ่ะรวมใหม่บ่
มังม่วงอันนี้โลในได้นี่นะ
โลซาวเลยเฮ้ย อยากรวมใหม่กะ
โอ้อยากกินมังม่วงอันนี้พี่น้องเอ้ย มันแซ่บแล้วมังม่วงนี่ โลสาวพัน สาวพันก็
แม่
โลละเจ็ดสิบปลายบาทฟ้าฮะ เจ็ดสิบห้าหรือแปดสิบพู้นแหละสาวพันเนี่ย
ใบโจกมาดอยค่ะ ใบโจก
ไปหับโชคแล้ว ของบ่ดีสิไปหับโชคได้จังมันต้องเอาของดีของงามตัว มีอยู่
หาสิพี่น้องเอ้ย
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเอาลาว่าจากเด้อพี่น้องเด้อ จบคลิปไว้ซ้ำนี่แหละเนาะยังก่อนไปยังก่อน
เพราะว่ามันคือนอนหลบ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเขาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ยมันตั้งนั่นนั่นแล้วเนาะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดี